สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวไฟรุ่นใหม่จาก OCTOBASE นะครับ ชื่อรุ่นว่า JohnX Mini UFO นะครับ ตัวแพ็กเกจก็จะ แตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 2025 ซึ่งอัปเกรดมาใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มีทั้ง อัปเกรดระบบตัวแบตเตอรี่นะครับ ให้ยาวนานมากขึ้น แล้วก็มีระบบลูกเล่นของไฟตัวคล้องแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนคาราบิเนอร์ มี สกรูแบบนี้นะครับสำหรับห้อยเสาไฟได้นะครับ เรามาดูตัวแพ็กเกจนะครับ ตัวกล่องนะครับว่าเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ หน้ากล่องก็จะสกรีนชื่อรุ่น JohnX Mini UFO แล้วก็มีรูปของตัวไฟ แล้วก็มี สีนะครับทั้งหมด 3 สี สีดำที่ผมได้มาก็คือตัวนี้นะครับสีดำ แล้วก็สีน้ำตาล แล้วก็สีเขียว Army Green รอบๆกล่องนะครับ ไม่มีอะไรมาก ด้านหลังก็จะมีสเปคนะครับคร่าวๆนะครับว่าเป็น LED chip นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมให้มา 7,000 มิลลิแอมป์นะครับ USB Charging จะเป็นแบบ Type C แล้วก็สามารถ รองรับการชาร์จแบบ Fast Charging ได้นะครับ กันน้ำ IP45 แล้วก็ประกัน 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นชื่อแบรนด์เขานะครับ OCTOBASE Outdoor ส่วนด้านในกล่องนะครับ ก็จะมี แพ็กเกจสำหรับใส่ตัวไฟนะครับ ที่แตกต่างจากตัวรุ่นแรกเลยนะครับ ตัวรุ่นแรกจะเป็นกล่อง วงกลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็ texture จะเป็นผ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวรุ่นแรกรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็แพ็กเกจจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็น ยางๆนะครับ เป็นวงกลม ตัวรุ่น 2025 ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวรุ่นใหม่ ตัวอัปเกรดนะครับ ด้านในเขาก็จะให้ แบบนี้เลยนะครับ ที่แถมมาก็จะเป็น USB Charging แบบ Type C นะครับ มีคู่มือ นะครับ แล้วก็มี ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะใช้ ขันเข้ากับรูตัวนี้นะครับ ใช้กับเสาไฟได้นะครับ สามารถยึดติดกันได้นะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้ครับ งานดีเลยครับ สามารถเอาไฟเก็บเข้าไว้ข้างในนะครับ แล้วก็รัด แบบนี้เลย แพ็กเกจจะใหญ่กว่าตัวแรกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ ตัวอันเก่าเป็นวงกลม อันนี้เป็นสี่เหลี่ยม ก็จะดูใหญ่ขึ้นมานิดนึง เรามาดูสเปค ที่เขาอัปเกรดนะครับ สเปคที่อัปเกรดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น จากตัวรุ่นแรก 6,000 มิลลิแอมเป็น 7,000 มิลลิแอมน้ำหนักนะครับของไฟ 238 กรัมนะครับ วัสดุ หลักๆก็จะเป็น ABS นะครับ ความสว่างสูงสุดของเขาอยู่ที่ 1,000 ลูเมนเลยนะครับ สามารถ หรี่แสงปรับแสงได้นะครับ แล้วก็เพิ่มแสงได้ แล้วมีลูกเล่นของไฟนะครับ หลายสเต็ปเลย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีนะครับ เวลาชาร์จก็จะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็จะเต็มนะครับสำหรับแบต 7,000 มิลลิแอมแต่ก็ใช้ที่ชาร์จประมาณ 20 วัตต์ขึ้นไปนะครับ ก็จะ ชาร์จเต็มไวนะครับ โหมดไฟที่สามารถปรับได้ถึง 6 โหมดนะครับ จากตัวรุ่นเก่านะครับ ตัวรุ่นเก่าก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะปรับได้แค่สีขาวนะครับ สีเหลือง warm แล้วก็สีขาวอมเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีโหมดไฟกระพริบนะครับ แล้วก็สามารถกด ค้างเพื่อหรี่แสงเพิ่มแสงได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรุ่นก่อนหน้านี้ ที่หายไปที่มีสกรีนตัวนี้หายไปนะครับ ตัวรุ่นแรก เดี๋ยวเรามาเทียบกันอีกทีนะครับว่ามีอะไรที่แตกต่างจากตัวรุ่นก่อนหน้านี้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูสเปคของตัวนี้ก็กันน้ำนะครับ ระดับ IP45 สามารถใช้กลางแจ้งได้สบายๆนะครับ รองรับสายชาร์จแบบเป็น fast charge ได้ทุกชนิดเลย การใช้งานของแบตเตอรี่เปิดสุดแบบไม่หรี่เลยก็น่าจะประมาณที่เขาเคลมไว้ก็ประมาณ 14 ชั่วโมงนะครับ ก็ยาวนานมากนะครับ ซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมใช้ก็ใช้ได้นานมากนะครับ 10 ชั่วโมงขึ้นนะครับ ไม่หมด ถ้าเกิดหรี่แสง ใช้ก็น่าจะแบบ 70-80 ชั่วโมงได้เลยนะครับ โดยรวมแล้วก็ถ้าเราใช้แคมปิ้ง1วันเหลือๆนะครับ เรามาดูกันต่อที่ รูปร่างหน้าตานะครับ รูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนไป จากตัวรุ่นแรกเลยก็คือ ตัวคล้องหูหิ้วนะครับ รุ่นใหม่จะเป็นเหมือน carabiner นะครับ แบบนี้ ส่วนรุ่นแรกก็จะเป็นหิ้วแบบนี้ธรรมดาธรรมดานะครับ ด้านหลังนะครับเอาด้านหลังละกัน ก็จะมีตัวสำหรับ ใส่เสาไฟนะครับ มีสกรูให้แบบนี้นะครับ ก็สามารถใครที่มีเสาไฟก็สามารถขันไฟตัวนี้เข้าไปได้นะครับ นี่ ตัวเก่าจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวใหม่จะเป็นวงกลม แตกต่างจากตัวแพ็กเกจเลยครับ ตัวใหม่เป็นสี่เหลี่ยม ตัวเก่าเป็นวงกลม คือเขาสลับกันครับ สลับ ดีไซน์ จุดที่แตกต่างกันอีกก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่มีชื่อรุ่นว่า JohnX Mini UFO นะครับ จุดแตกต่างต่อไปก็จะเป็น นี่เลยนะครับ ตัว Charging นะครับ Charging ของตัวรุ่นก่อนหน้านี้ มี USB สำหรับเป็น power bank ได้แล้วก็ ช่องชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด ระบบไฟต่างๆ แล้วก็มี เม็ด ของ แบตเตอรี่ 4 เม็ดนะครับ เม็ดละ 25% 4 เม็ดก็เป็น 100% ส่วนตัวรุ่นใหม่ มีแค่รู Charging Type C อย่างเดียวนะครับ ไม่มี USB Type A ที่เป็น power bank ได้นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มสำหรับเปิดปิด ปุ่มก็ ทำได้ดีขึ้นมากว่าเดิมนะครับ อัปเกรดนะครับ กดง่ายนะครับ แล้วก็ตัวยางก็แน่นสนิทดีนะครับ น้ำไม่เข้าแน่นอน จุดแตกต่างต่อไป ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวสกรีนตัวนี้หายไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโหมดไฟกันนะครับ โหมดไฟกดคลิก1ที แสงสีขาว อีก1ทีแสงสีเหลือง อีก1ทีเป็นไฟขาวอมเหลืองนะครับ แล้วก็กดอีกทีเป็นปิดนะครับ แล้วก็มาดูสเต็ปไฟต่อไป กด2ที จะเป็นไฟกระพริบสีแดงแบบนี้นะครับ ไฟฉุกเฉิน กดอีก2ทีจะเป็นไฟฉุกเฉินแบบนี้นะครับ เป็นไฟวิ่งนะครับ แล้วก็กดอีก2ทีก็จะเป็นไฟ RGB แบบนี้นะครับ สวยงามเลย ใครที่อยากเอาไปใช้ตกแต่งเต็นท์นะครับ เป็นแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้ก็สามารถทำได้นะครับ ไฟก็จะมีทั้งหมด 6 โหมดนะครับ นี่เม็ดของ ตัว Charging นะครับ ก็จะมี 4 เม็ดเหมือนเดิมเลยนะครับ เม็ดละ 25% หลักๆของไฟตัวรุ่นใหม่ OCTOBASE ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ตัวนี้ผมได้มา จากแอปส้มนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ เป็นร้านที่ส่งด่วนด้วยนะครับ ผมได้มา ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ มีมอเตอร์ไซค์มาส่งถึงเลยนะครับ ในเขตกรุงเทพนะครับ ไวมากนะครับ สุดยอด